ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่อง I-like-a-cat ด้วยนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่วง Black Desert นะครับ คลิปนี้เราจะไปทำ สิ่งของในคฤหาสน์อีกแล้วนะครับเป็น EP ต่อมาของคฤหาสน์นะครับ สำหรับใครก็ตามครับที่ อยากจะทำคฤหาสน์เนาะ ก็จะมี ตัวช่วยในเรื่องของการตกแต่งนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับ สำหรับวันนี้ ผมพาไปทำ quest ที่จะทำให้คุณสามารถแบ่งห้องในคฤหาสน์ได้ แต่บอกเลยว่า quest นี้ทำยากนิดนึงครับ ยากตรงที่ว่าต้องใช้เวลาในการทำของมัน เพราะว่ามันมีแค่ชิ้นเดียว แล้วเพื่อนๆต้องทำทุกวันเพื่อจะรวบรวมของแล้วไปทำเป็นกำแพงขึ้นมานะครับอ่ะ quest นี้อยู่ที่ท่าเรือเอเฟเลียนะครับ วิ่งมาที่ท่าเรือเอเฟเลียวิ่งมาหา พาวิโนเกรโคครับนี่พาวิโนเกโคจะอยู่นี่ครับ
Mrs. Pesci's lunch the name of the novel
คุยกับ เขาครับจะมี quest ขึ้นเป็นคฤหาสน์
these days.
รายวันนะครับฉากกั้นเศษดวงดาวที่ร่วงหล่นนะ
How you like it?
เขาบอกว่าให้ทำหนังสือเบตเตเลต ของเขาถึง2เล่ม คือเงื่อนไขผมเลยเข้าใจว่าเงื่อนไขของพาวิโนเนี่ยที่จะเกิดขึ้น คือต้องทำหนังสือของพาวิโนให้เสร็จก่อน2เล่ม นะครับ ซึ่งถ้าทำครบ2เล่มแล้วเนี่ยเขาจะคุยกับเรา เราจะถึงจะมี quest นี้ขึ้นนะครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ผมเข้าใจว่าอย่างนั้น ทีนี้ เราก็คุยกับเขาเขาจะบอกเขามีของอยู่ในคลังเก็บของนะ สนใจไหมมันคือผนังที่ถูกสร้างด้วยหินจากดวงดาวนะครับผนังก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ ฉากกั้นเศษดวงดาวที่ร่วงหล่นนะครับ ทีนี้
City's filling with inspiration.
เวลาเรา จะ ทำ quest นี้ให้เสร็จนะครับเขาจะอยากได้ตัวนี้ครับหินขาวบริสุทธิ์อันแข็งแกร่ง กับชิ้นส่วนดวงดาวแตกหักหรือก้อนเวทมนต์บริสุทธิ์นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับโดยที่ง่ายที่สุดก็คือทำอันนี้แล้วก็ส่งอันนี้ อันนี้จะง่ายที่สุดก้อนเวทมนต์บริสุทธิ์นะครับอันนี้จะยากหน่อยแต่ว่าวิธีหานะครับอยู่ที่เดียวกันนั่นก็คือมาที่สุสานดวงดาวนะครับ แล้วก็มาที่ขุดแร่ คุณจะเจอชิ้นส่วนดวงดาวแตกหักอยู่นะฮะกับอันนี้นะครับมีก้อนเวทมนต์บริสุทธิ์ก็สามารถขุดได้ทั้งคู่ถ้าเกิดมีค่ากำลังในการที่จะทำนะมีค่ากำลังที่จะทำอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถลงทุนได้แค่1คะแนนสมทบเท่านั้นนะครับแล้วก็ อาจจะ ให้คนงาน นะให้คนงาน มาทำนะครับแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าที่ไหนมันคุ้มเนาะบางอันแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยการหน้าอย่างเงี้ยชั่วโมงเดียว ก็เดินทางมาได้ นะ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับโอเค เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับเมื่อเราไปขุดไปเรื่อยๆเรียบร้อยละทีนี้ตามมาด้วย วิธีที่จะทำ
Though creation is painful,
ไอตัว
it's the noblest and greatest thing one can do.
ก้อนหินนะ เนี่ยทำตัวนี้นะครับตามหินขาวบริสุทธิ์แข็งแกร่ง เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาต้องการหินขัด10นะครับแล้วก็ ผงเคมีบริสุทธิ์10น้ำบริสุทธิ์10ผงหินดำ10แล้วก็เลือดตัวตลกนะครับ1นะเลือดอะไรก็ได้ที่เป็นเลือดตัวตลกเลือดอสูรในตำนานเลือดคนบาปเลือดทรราชเลือดนักปราชญ์นะครับ อันใดก็ได้10นะ1 1นะอันนี้1นะครับทีนี้ <coughs> สมมุติว่าคุณจะทำสัก10เอาละครับของผมก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว จะมีของที่พร้อมทำอยู่นะครับแต่ว่าทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าผมมีหินหยาบด้วยถามว่าเอาหินหยาบมาทำไมนะครับเพราะว่าหินขัดมันไม่พอนะถ้าจะทำ10ก้อนหรือ5ก้อนเนี่ยอย่างน้อยต้องใช้ ไอตัวหินขัดเนี่ยอย่างน้อย50นะครับแบบว่าทำครั้งต่อครั้งเนี่ยต้องใช้ประมาณ50ซึ่งผมก็เลยเตรียมหินหยาบมา เพื่อจะเอามาแปรรูปนะครับ เวลาเรามาแปรรูปเนี่ย เราก็เอาหินหยาบมาบด นะครับเอาหินหยาบมาบดจะได้หินขัดเห็นไหม เพื่อนๆก็ปล่อยไปเลยนะครับปล่อยไปเลยถ้าเกิดใครมีไอเทมจำพวกแบบว่า เขาเรียกอะไรอันนี้แบบเนี้ยนะครับหินแปรรูปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหินแปรรูปอะไรก็ตามนะครับจะทำให้คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกเป็นแปรรูปปริมาณมากได้ก็จะทำให้ลดเวลาในการที่จะทำการแปรรูปไปได้เยอะมาก นะครับ ฉะนั้นก็ ไม่ต้องมานั่งแบบมานั่งโขกอย่างผม มันสามารถลดเวลาในการทำไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ ก็อันเนี้ยให้ตัวละครผมทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูหลังจากที่ ของมันครบแล้วนะ ตอนนี้ เราได้เกิน100แล้วนะครับโอ้ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะต้องบอกว่าถ้าเกิดไม่มีแปรรูปแบบ เยอะๆครับมันไม่ค่อยดีนะมันเสียเวลานะครับเวลามันใช้นานนะ ทีนี้เวลาเรามีของครบแล้วนะครับให้เรากด แปรรูปด้วยการบดเหมือนเดิมนะครับกดตัว L ขึ้นมาจากนั้นก็ไปที่หินขัดไปที่เลือดนะครับบริสุทธิ์ ผงแล้วก็ผงเคมีบริสุทธิ์นะครับ ตามนี้นะจากนั้นกดเริ่มปุ๊บตัวละครเราก็จะทำการบดนะ ทำการบดแบบนี้นะครับ เห็นไหม จะได้หินขาวแข็งแกร่งบริสุทธิ์มานะครับตัวนี้เลย ที่เราต้องเตรียมไว้อย่างต่ำคือ50เนี่ยเพราะว่า50เนี่ยมันจะได้ประมาณ5ก้อนพอดีแต่ถ้าเราเตรียมไว้100เนี่ยเผื่อไว้ในวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อแบบว่ามันทำได้เกิน10ขึ้นมาหรือมันทำได้พอดี10เราก็สามารถที่จะ เตรียมเป็นของเอาไว้ใช้ต่อในวันพรุ่งนี้ได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งเตรียมเพิ่มนะครับแต่ว่า อันเนี้ยมันอยู่ที่เพื่อนๆนะต้องคุยอย่างนี้ว่ามันอยู่ที่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะเตรียมแบบวันต่อวันหรือเปล่าหรือจะใช้เป็นแบบว่า จะใช้เป็นแบบว่า มาทีเดียวแบบทำทีละครั้งทีละครั้งอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่อย่างของผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะทำเผื่อ จะได้ไม่ต้องมาทำบ่อยแต่ถ้ามันเหลือเริ่มเหลือ5ชิ้นเหลือแบบเหลือเล็กน้อยอย่างเงี้ยผมถึงจะเริ่มที่จะทำอีกเซตหนึ่งนะครับ นี่ก็เสร็จละ หลักๆเลยก็จำนวนประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็น 10 ต่อ 1นะคิดง่ายๆ10 ต่อ 1แต่ในขณะที่เลือดเนี่ย1 ต่อ 1นะครับเลือดนี่คือ1 ต่อ 1โอเคเมื่อเราได้แล้วนะครับก็ไปคุยกับพาวิโน่นะ
I would like to write about a love destined between a pirate and a lady.
จากนั้นก็กด สนทนาครับแล้วก็ ส่งไอ้นี่ให้เขาดู ปุ๊บ ทีนี้ เพื่อนๆก็เอาไอ้ตัวนี้มานะครับก็เวทมนต์บริสุทธิ์ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่ละคนเก็บไว้ที่ไหนแต่ว่า ก็หาแหล่งเก็บไว้จากนั้นก็เอามาส่งให้เขานะครับไปเก็บไว้ที่ไหนก็หยิบมา แค่1เท่านั้นเองนะครับเขาเอาแค่1เนาะ
Ah,
จากนั้นก็จะ มีสังเกตสีหน้าของพาวิโน่นะแบบนี้นะครับเราก็กดคุย
do you have something to say? Mrs.
ปุ๊บปุ๊บเราก็จะได้
Pushy's Love is the name of the novel I'm writing these days.
quest อันนี้มา ได้ของ อันนี้มานะครับ
How do you like it?
เรียบร้อยครับเท่า
Seems to filling me with inspiration.
นี้เองเราก็ได้ฉากกั้น มาเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้
Though creation is painful,
ถ้าเราไม่ได้เอาตัวหลักไป
and greatest thing one can do.
นะผมใช้คำนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้เอาตัวหลักไปนะครับแบบว่าจะเดินทางไปที่เมือง นะเราก็เอาเนี้ยฝาก เขาค้างไว้ที่พาวิโนเลยนะครับจากนั้นก็ไปเอาตัวละครที่อยู่ที่คฤหาสน์เนี่ยทำการแบบว่า สร้างของนะเดี๋ยวสลับไปดูนะครับ เอาล่ะครับสำหรับเพื่อนๆเนาะที่ทำไอ้ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับฉากกั้นเศษดวงดาวนะ ฉากกั้นพวกนี้มันมีขายนะครับที่เป็นตัวนี้นะอันเนี้ยมันจะทำแบบฉากกั้นดวงดาวไม่ได้นะครับแต่ว่าฉากกั้นพวกนี้ก็เอามา แก้ขัด นะแก้ขัดได้แต่ว่าข้อดีของฉากกั้นดวงดาวเนี่ยคือเขาไปตั้งข้างนอกได้แต่ฉากกั้นอันเนี้ยมันตั้งได้แค่ในบ้านนะครับตั้งได้แค่ในคฤหาสน์เนาะ อันนี้เป็นฉากกั้นแนวตั้งของหมู่บ้าน L นะครับก็ต้องไปซื้อที่หมู่บ้าน L นะถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมซื้อมาได้ยังไงนะครับแต่ว่า เอามาเยอะพอสมควรทีนี้ ตัวฉากกั้นนะครับคฤหาสน์เนี่ย มันสามารถทำได้2แบบ ถ้าสมมุติเราตั้งฉากกั้น สมมุติเราตั้งฉากกั้นผมใช้ตรงนี้เลยนะจะได้เห็นภาพนะครับเราตั้งฉากกั้นมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ซึ่งไอฉากกั้นหมู่บ้าน L เนี่ย มันจะใหญ่กว่านิดนึงแต่ว่า มันจะทะลุเห็นไหมมันจะทะลุด้านหลังนะครับซึ่งคุณก็สามารถผมใช้ว่าคุณก็สามารถที่จะเอามาออกแบบโมเดลไอ้นี่ไปก่อนได้โดยใช้อันนี้มาทำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า ตัวฉากกั้นดวงดาวเนี่ย มันเยอะพอนะครับมันสามารถที่จะนำมาเรียงอย่างนี้ แล้วใช้นะครับ ถ้ากดตรงนี้สมมุติเอามาเรียง10อันกดปุ๊บมันจะกลายเป็นอันใหญ่ นะครับเป็นอันใหญ่เลยเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเลยนะฮะ เหมือน ตอนที่พาไปทำถ้าย้อนคลิปไปดูคฤหาสน์ ซื้อของแต่งคฤหาสน์สวนอะซื้อของแต่งสวนคฤหาสน์แล้วผมพาไปดูบ้านของคนคนหนึ่งอะนะครับ คุณจะเห็นว่าเขามีกำแพงใหญ่สี่เหลี่ยมนั่นแหละครับนั่นคือการเอาไอ้ดวงดาวมารวมกัน นะทีนี้เวลารวมมันจะมี2แบบก็คือรวมแบบนี้วางเป็นอย่างนี้กับแบบที่2ก็คือวางเป็นแนว ตั้งนะครับวางเป็นแนวนี้นี่ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้จะใช้9ในขณะที่ถ้าวางเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะจะใช้10ผมอยากได้แบบนี้นะครับอันนี้มันจะมีเอียงหน่อยๆอ่ะเดี๋ยวเราเอามานี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับฉากกั้น โค้งนะเป็นฉากกั้นโค้งเศษดวงดาวที่ร่วงหล่นนะครับ ความใหญ่ดู โคตรใหญ่ <laughs> ผมบอกเลยว่ามันใหญ่มากอันเนี้ย โอ้มันใหญ่แบบใหญ่จัดเลยครับแต่ว่าในขณะที่มันใหญ่เนี่ยข้อดีของมันก็คือ ตัวมันแบบมันมีสเปซให้ นะครับมันมีสเปซโค้งมันมีอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ซึ่งมันก็จะทำให้คุณอ่ะสามารถออกแบบห้อง ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เบ้แบบนี้เลยเห็นไหมแต่ว่าข้อเสียของกำแพงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทุกอันมันเหมือนกันไหมนะครับแต่คืออันเนี้ยข้อเสียของมันคือมันจะมีช่องที่วางไม่ได้ มันจะเป็นแบบพื้นที่ที่เหมือนมันกินมาแล้วมันจะทำให้วางของไม่ได้เนี่ย นะ มันจะเหมือนแบบเป็นเว้นช่องให้แต่ว่าข้อดีของมันคือมันทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันสามารถแบ่ง partition ห้องได้เนาะแต่ว่า มันจะมีบางจุดเดี๋ยวอย่างตรงเนี้ยอย่างมุมขอบเนี้ยที่เราสามารถวางของได้นะแต่ว่าอาจจะวางได้ไม่ถึงตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาจจะเป็นบั๊กหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่านะที่แบบพอมันไปกดวางแล้วมันวางมันไม่ให้วางนะครับแต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย ถ้าเป็นแบบสี่เหลี่ยมเฉยๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะวางได้ นะน่าจะวางแบบวางของวางอะไรได้นะครับข้างๆเนาะเพราะว่าอันเนี้ยมันวางไม่ได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวทำอันนี้ให้ดูอีกอันหนึ่ง เนี่ย เห็นป่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยได้ แต่ตรงเนี้ยไม่ได้แต่ตอนเนี้ยได้เนี่ยอันเนี้ยได้แต่ฝั่งเนี้ยไม่ได้เลยนะครับดูดิ ฝั่งเนี้ยไม่ได้เลยพื้นที่ที่มีอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้เลยนะครับก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะตัวกำแพงเองถูกสร้างมาเพื่อให้รู้สึกว่าอันนี้คือ เขาเรียกอะไร ให้รู้สึกว่าตรงนี้มันคือแบบเป็นช่องกำแพงหรือเปล่านะครับแบบเป็นทางเดินผ่านอะไรเงี้ยที่จะไม่ค่อยเอาของมาวางกันอาจจะเป็นในเชิงนั้นก็ได้หรือ เดี๋ยวผมลองเอาสักรูปหนึ่งมาลองดูแล้วกัน เนี่ยผมติดไม่ได้เลยนะครับผมไม่สามารถ ชี้ไปที่กำแพงได้ เนี่ย เห็นไหม ไม่ขึ้นเลยนะครับรูปเลิบไม่ได้ต้องกำแพงเป็นกำแพงของบ้านเท่านั้น ฉะนั้นอันนี้ก็ ตามนี้นะเพื่อนๆ ถ้าใครมีก็ไปพยายามทำไว้นะครับ ใครอยากได้ตัวกำแพงก็ไปพยายามทำไว้นะครับ เพราะว่าถ้าตรงนี้มันทำออกมาปุ๊บ มันจะแบ่งเป็น partition ห้องได้ แล้วจะรู้สึกว่า เฮ้ยคฤหาสน์ไม่ได้ใหญ่ หมายถึงว่าไม่ได้กว้างทำให้เรา manage ห้องได้ สร้างห้องสร้างอะไรได้ อย่างเช่นอันเนี้ย โอ้โห ผมมาถึงเป็นห้องเก็บของเลยตอนเนี้ย คือเฟอร์นิเจอร์เยอะจัด <laughs> เยอะจนแบบมันเป็นห้องเก็บของไปแล้วอะนะครับ ไม่ได้เอาความสวยงามแล้ว คืออันนี้มาแบบว่าเป็นห้องเก็บของไปเรียบร้อย แต่ว่ามันก็จะแบ่งโซนไว้ ผมก็เลยแบ่งโซนไว้ว่าเอาเป็นว่าตรงนี้เราจะทำเป็นห้องไอ้นี่นิดหน่อยนะครับ ก็ตามนี้นะเพื่อนๆสำหรับใครที่จะทำนะครับ ตัวกำแพงนะ เราสามารถมารวมร่างกำแพงได้ แต่ถามว่า ถอดได้ไหมไม่ได้นะครับทำแล้วผสมแล้วผสมเลยนะ แต่ข้อดีของกำแพงนี้คือคุณสามารถเอาไปเล่นข้างนอกได้ เอาไปตั้งในสวนได้นะครับ ก็อยู่ที่จะออกแบบนะ ว่าเราอยากออกแบบสวนยังไงนะครับ โอเค สำหรับสวนตอนนี้ผมออกแบบ เพื่อเล่นไอ้นี่อยู่นะครับ เพื่อทำ เขาวงกตอยู่นะ เดี๋ยวไว้เสร็จเมื่อไหร่จะมาชวนเพื่อนๆมาเล่นกันนะครับ กับตัวเขาวงกตเนาะ ยังไงตอนนี้ก็ ได้เท่านี้นะ ไม่มีตังค์ <laughs> ผมไม่มีตังค์นะครับ เห็นไหมตัวกำแพงนี้เอามาตั้งข้างนอกได้นะครับ ก็ถ้าผมทำอะไรเสร็จสมมุติว่าฟาร์มเขาเรียกว่าฟาร์มไอ้กำแพงเนี้ยมาเรื่อยๆใช่ไหมแล้วได้เยอะเยอะๆเยอะๆเนี่ยผมจะเอามาสร้าง เป็นกำแพงใหญ่ๆใหญ่กว่าอันเนี้ย มันจะเป็นกำแพงขวางเลย ขวางเลยอะ ทำให้แบบเล่นได้สนุกมากยิ่งขึ้น ผมคิดว่ามันน่าจะสนุกมากยิ่งขึ้น แต่ข้อเสียของมันคือมันใช้เวลานานมากในการจะทำเพราะว่าอันเนี้ยได้1อัน เท่านั้นเอง นะ แล้วมันใช้แบบผสมเป็นอันใหญ่อะมันใช้ถึง10นะครับ มันใช้ถึง10ซึ่งไม่ไหว คือถ้าใช้ถึง10เนี่ยเท่ากับ10วัน 10วันได้แผ่นหนึ่ง10วันได้แผ่นหนึ่งกว่าจะทำเป็นเขาวงกตเสร็จแบบเสร็จจริงๆอ่ะ น่าจะใช้เวลาอยู่3เดือน <laughs> โปรเจกต์นี้ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆ แล้วเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะอ่ะผมจะพยายามทำ ก็หวังว่าทุกคนจะตั้งตารอนะครับ <laughs> โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับที่กดเข้ามาดูไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย